กกท.และสนามมวยลุมพินีแถลงร่วมมือกับ ONE ผลักดันมวยไทยสู่ระดับโลก ONE แชมเปี้ยนชิพ ONE องค์กรสื่อกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของทวีปเอเชียร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยและศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกสนามมวยเวทีลุมพินีจัดแถลงข่าวการแสดงวิสัยทัศน์และทิศทางในการพัฒนาอุตสาหกรรมมวยไทยให้ก้าวไปสู่ระดับสากลเมื่อวันจันทร์ที่วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในงานได้รับเกียรติจากนายธนุเกียรติจันชุมรองผู้ว่าการกีฬาอาชีพและกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยพลเอกสุชาติแดงประภัยประธานที่ปรึกษาศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกพร้อมด้วยนายอริยวัฒน์บุษราบวรวงศ์กรรมการผู้จัดการ ONE แชมเปี้ยนชิพประเทศไทยและนายจิตติณัฐอัศสามงคลประธาน ONE แชมเปี้ยนชิพประเทศไทยร่วมกันแถลงข่าว การกีฬาแห่งประเทศไทยเรามีการสนับสนุนส่งเสริมและเผยแพร่กีฬามวยไทยมาโดยตลอดแต่ในการจะนำพามวยไทยไปสู่ระดับสากลเราไม่สามารถทำได้เพียงลำพัง จำเป็นต้องมีผู้ร่วมอุดมการณ์โดยเราได้ทำบันทึกข้อตกลงกับความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับกองทัพบกในฐานะเจ้าของศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกสนามมวยเวทีลุมพินี รวมถึงได้ภาคเอกชนอย่าง ONE แชมเปี้ยนชิพเข้ามาร่วมขับเคลื่อนมวยไทยผ่านการจัด ONE ลุมพินีซึ่งได้มีการดำเนินการขออนุญาตจัดมวยไทยถูกต้องตามกฎหมายผ่านกระบวนการพิจารณาทั้งกฎกติกาและมาตรการแข่งขันต่างๆอย่างละเอียดถี่ถ้วนโดยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย จึงสามารถใช้คำว่ามวยไทยได้เพราะมีการดำเนินการจัดแข่งตามพระราชบัญญัติกีฬามวยพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ว่าด้วยระเบียบกติกาการแข่งขันกีฬามวยภาคสี่กีฬามวยอื่นๆซึ่งในระยะเริ่มต้นได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการจัดแข่งขันนั้นทำให้ผู้ที่มีอาชีพประกอบโดยตรงอย่างเช่นนักมวยหัวหน้าค่ายมีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนายธนุเกียรติจันชุมกล่าว ขณะที่พลเอกสุชาติแดงประภัยประธานที่ปรึกษาศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกเผยว่าสนามมวยเวทีลุมพินีถือเป็นเวทีอันทรงคุณค่าและมีตำนาน ในปัจจุบันเราได้มีการปรับให้สอดคล้องกับยุคสมัยโดยมีนโยบายหลักสามข้อคือ หนึ่ง ทำมวยไทยให้เป็นอาชีพ สอง ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาประจำชาติและ สาม ทำมวยไทยให้เป็นมรดกของชาติ เราจึงได้ทำการเชิญคุณชาตรีสิทธิยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและ ซี อี โอ ของ ONE แชมเปี้ยนชิพมาจัดการแข่งขันที่สนามมวยเวทีลุมพินีเพราะเราได้พิจารณาแล้วว่าเป็นบุคคลเดียวที่สามารถพามวยไทยไปสู่ตลาดโลกได้จากการได้พูดคุยกันหลายครั้งผมอยากยืนยันว่าเขาคือคนไทยที่อยากทำประโยชน์ให้ประเทศของเราและเขาไม่มีวันทำลายมวยไทยดังนั้นผมจึงขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อพาการแข่งขันมวยไทยให้ชาวโลกนิยมและยกย่อง เพื่อประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมมวยไทยและประเทศไทยขอบคุณครับ ด้านนายอริยวัฒน์บุษราบวรวงศ์กรรมการผู้จัดการ ONE แชมเปี้ยนชิพประเทศไทยเมื่อวันได้มีโอกาสมาร่วมมือกับทางกกท.และสนามมวยเวทีลุมพินีเราจึงช่วยเป็นอีกทางให้นักกีฬามีอาชีพที่ดีมีชีวิตที่ดีขึ้นมีอนาคตรวมถึงปรับให้มวยไทยมีความเป็นสากลมากขึ้นควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ความเป็นไทย ซึ่งที่ผ่านมาเราได้ทำให้สนามมวยลุมพินีและกกท.
เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์และสิ่งที่เราตั้งใจทำเพื่ออุตสาหกรรมมวยไทยและประเทศไทย เราอยากทำให้นักมวยไทยหลีกหนีความยากจน ไม่ต้องมีชีวิตที่ลำบาก เมื่อแขวนนวมไปแล้ว พวกเขาควรได้รับค่าตอบแทนคุ้มค่ากับการชก ที่สำคัญเราเป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักกีฬามาเป็นอันดับหนึ่ง มีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดทั้งก่อนและหลังชก รับผิดชอบค่ารักษามวย การเข้ามาจัดการแข่งขันในประเทศไทยของ ONE Championship ไม่ใช่แค่เพียงหานักกีฬาที่ดีสุดในบ้านเรา เพื่อออกไปชกในระดับโลก แต่เรามีโครงการร่วมกับกกทในการเฟ้นหานักชกเยาวชนผ่านโครงการ มวยรากหญ้าสู่สากลอีกด้วย ส่วนนายจิตตินัท อัศมงคล ประธาน ONE Championship ประเทศไทยได้กล่าวเสริมว่า ONE Championship เราเป็นองค์กรสื่อกีฬาศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งของโลก ซึ่งมีมวยไทยเป็นหนึ่งในชนิดกีฬาที่จัดแข่งขันด้วย ดังนั้นนี่จึงทำให้กีฬามวยไทยเกิดการแพร่หลายไปในระดับสากล เพราะเรามีการถ่ายทอดสดไปกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก รวมถึงยังเป็นโอกาสที่จะสอดแทรกวัฒนธรรมไทย อาทิการไหว้ครูเสียงปี่พาทย์ภาษาไทย เข้าไปสู่สายตาชาวโลกได้อย่างลงตัว ดังนั้น ONE Championship การกีฬาแห่งประเทศไทยและสนามมวยเวทีลุมพินีเราจึงคาดหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะสร้างให้เกิดมาตรฐานใหม่ และการรับรู้ความเข้าใจใหม่ๆไปสู่วิสัยทัศน์ในการพามวยไทยไปสู่ระดับโลก มาเปลี่ยนอุตสาหกรรมตรงนี้ด้วยกัน สร้างให้ประเทศเราเกิดรายได้สร้างฮีโร่ของเราไปสู่ในระดับโลก และทำให้สักวันหนึ่งมวยไทยกลายเป็นกีฬาอันดับหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ทั่วโลก